สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับผมพี่น้อง มื้อนี้เข่าป่าพี่น้องเอ้ยเข่าป่าเข่าป่า มาหาเห็ดพะนะ จักสิได้จักดอกบุ คนก็หลายหลาย อะ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องนะครับผม นี่เด้เฮ็ดหนึ่งเฮ็ดมันตายเฮ็ดเน่า เฮ็ดหยังบุ น้อม เฮ็ดหยัง
ไหน
นู่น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  โอ้ โอ้ อย่างงี้เสียง กำลังไปกำลังไป อย่างงี้เสียงหลานเอิญเว้ย เปรี้ยวบ่เปรี้ยว เปรี้ยวคือหมันเถอะวะ สวยไหมสวยไหม กี่ดอก
ดอกเดียว
แน่
เอาอ่ะไหนงานก็ถึงนะ
ใส่ใส่
ขอยากกิน
โอ้ เห็นละงูครับผมสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
อ๋อได้เห็ดละโงกละดอกหนึ่ง
อืม
พูดพี่น้องเอา
หาไปเรื่อย
ผู้เปียวคือตาดีใช่ปะ บ่แม่นตาผู้เฒ่าเนาะ สองเฒ่าไปแต่ละเนาะสองเฒ่า
แม่ยางไกล
ดอกแรกครับดอกแรก
อ่า อ่า
ไปไป
ลุงไร
เห็ดละโงกมันสิมากออกในหินเนาะ
เออ
อ่ะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับ นี่ได้ดอกหนึ่ง นี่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  นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่
ไหน
เห็นไหมน่ะเอาไปเร็วเร็วเร็ว
เด้
ดอกน้อยๆน่ะ
เอ๊ะลุงไหนหาหายเมื่อแล้วเว้ย
เออ เออ กินน้ำกันเนาะ
กินน้ำกันเนาะ เฮ็ดหยังค่ะแม่ทางไหนอีก
เป็นไป
ใส่
ดอกหนึ่งอ่ะ ผุน
โอ้บ่เอาดอก มันมันเอายากไป
ให้ถึง เดี๋ยวเอาหมีมาแม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะเอาบ่ อ่ะเดี๋ยวคอยเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เก่งมากเลย ได้บอทักพี่อ้าวนี่ได้ดอกหนึ่ง
ได้ให้ละงูขาว
โอ้เห็ดละโงกขาวเอาเอาเอาจิ้มจิ้มจิ้ม โอ้
ไปดีเถอะว่า
สุดยอดแต่ผู้เฒ่าคือตาดีแท้
เรา
ผู้เฒ่าสมอ
เออ
เอาบริษัทแล้วก็ตัด
ไม่ไม่ใหญ่ไหมพอจักดอกไป พอแต่เฮ็ดบัวโอ้ยอย่าเอาไปให้ผัวกินเด้อ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกนะครับ เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องได้หลายดอกแล้ว
ฝากซื้อแน่
นี่ โอ้บรรยากาศ อู้ยงามคืองามแต่พี่น้องเนี่ย พี่น้องนี่ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา เราไม่เน้นเห็ดนะครับเราเน้น ป๊าดมึงไง พี่น้องเนี่ย บรรยากาศครับงามขนาด บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ช่องกระชัยลำเพลิน Official ครับผม ให้พี่น้องได้เบิ้ง บรรยากาศไปนำ หาเห็ดไปพร้อม เออเออ พี่ทั้งพี่ก็มี ขึ้นมาเอาในเร็ว โอ้คือเถ่าคือคนหาแท่นี่ เปี้ยว มาพี่มาพี่พี่ ดอกหนึ่งเร็วๆ นี่พี่น้องครับ พี่พี่มาเอาพี่เร็ว พี่พี่พี่ ทั้งเทิงพี่ทั้งเทิง เอาเก็บเอากระไรอ้าวนี่โอ้ บานเด้ บานก็เอาเนาะ
ลุงไงสองดอก
ไหน
พี่แม่เขาเห็นสองดอกอยู่พี่
เปียเปีย อู้ยอันนั้นสองดอก อู้สองดอกสองดอก ใส่ใส่ใส่ให้เบิ้งแน่ อู้สวยงามมากพี่น้องครับ
มีดอกนี้ลำแต่ว่ามันเขา
อู้ดอกนี่เถ่าเอาเออจิ้มจิ้ม สองดอกนะครับหลานเห็นนะครับ เอา เอาไปตองใส่ หาไปตองใส่ สองดอกครับพี่น้องเอา โอ้โอ้ระวังตกระวังตก ไปไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งครับ ได้บ่ได้บ่ ใส่ใส่ใส่
แบบงาม
ใส่
แบบงาม
แม่
โอ้
เดี๋ยวจะถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยงามมากเลย
ไปนางเปรี้ยวไปนางก็เอื่อย
ใครเห็นดิ
เป้
ปาดเอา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 ไปเอาเอา ปาดคืองามแท้
ไปอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่ดิ
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปแม่เปรี้ยว
ยังบอก
<laughs> เอาเก็บเอา
สี่ก็สองดอกแน่นี่แหละ
บ่
เออแมน
สุดยอดสุดยอด
เพราะว่ามันห่างกันนิดหนึ่งหน่อย
ได้กิน ได้กินแล้วมื้อนี้ได้กินแล้ว
นี่เลย
ฮะ
สองดอกแม่ กินน้ำเด้อกินน้ำเด้อ
ใช่ โอ
ยังงามเลย
้ พี่น้อง นี่เด้
เย้ อันนี้ก็แมน
โอ้กูเห็นก่อนเนาะ
ตีนตันได้ไหมค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
โอ้ยงามงามงาม
ตีนตันนะ
เออถ้าเขี่ยดีๆได้อีกแน่นี่
มันเอวิวกินได้ป่ะนี่ค่ะ
ได้ป่ะพี่แน่นี่
บ่ได้เด้นี่
ได้
ฮะ
ได้ป่ะ
ไอเฮละงู
ได้เฮ็ดละโงก
เฮละงูเนี่ยไข่มันได้หันไหม
มื้อแห้งกระตายเลยเฮ้ย เอาเอาโลดเอาโลด
บ่
เออ
ไข่เฮ็ดเนี่ยค่ะ
ได้
บ่ว่ามันสิบ่
ได้ดอกเดียวกันเฮ็ดเบื่อสภาแดงนะ <laughs> เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ใช่นะไหมเบิ่งแน่
นี่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศ ได้บ่ได้บ่ เอาเอาได้อีกแล้วพี่น้อง
มา
เออเด็กหน่อย เด็กหน่อย
อาเพจริงน้องนึง
เล็กหน่อยตาดีแต่ว่า
เด็ก เด็กหน่อยคือตาดีแท้วะ
พอมานั่งก็เนี่ย
สายสู
นี่ไง
ใส่
มันมันดอก
โอ้เอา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 
เอาเอาเดี๋ยวหน่อยก็เอา
อืม
ตาดีแต่ว่า
บ่ต้องได้เลย
ได้แล้ว
ถ้าว่าถ้าพอเฮ็ดหยังดอกหนึ่งให้อยู่นี่วิว
ยังนี่แม่
วิว
แม่
นี่
นี่แม่เห็น
นี่วิว เฮ็ดหยัง
อืม
นี่
อ๋อเฮ็ดน้ำหมาก
เอาบ่เอาแม่
ของงามก็เอาได้อยู่
เอาโอเคอยู่ น่ะเห็นบ่ล่ะโอ้ สวยงามสวยงามพี่น้องครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
เกือบตาย
เด็กหน่อยตาดีกว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าในตาบ่เห็นหุงอีหลี อ่าน้ำตกพี่น้อง
อ๋อเปรี้ยวน้ำซุป
มาอาบน้ำตกแล้วพุ่น
ว้า
มื้อนี้
บักแรง
มื้อนี้ถือว่าเขามาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
โอ้เล่นแท่งไว้กลางไหนได้นี่
โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะ
ใช่น้ำเล่นแท่งเล่นแท่งไว้กลางไหนเลย
น้ำใสมากเลยอ่ะ
อยากเล่นนะ
เห็ดอะไรเหลืองๆน่ะเป้
ไหน
เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย
เออ
เห็นไหม
เห็น
เห็ดอะไร
เฮ็ดเบื่อ อยากเล่นน่ะ
ป๊าดพี่น้อง เอา ไปตะอาบขนาดเลย
เล่นได้บ่
อืม
พอถ้าพ่อเดี๋ยวจะได้ยินเสียงฝน
อืม
เสียงถึงยัง
ยังที่ ถ้าพี่น้องเลาะ
โต๊ะ หาบุตร
เลาะหาเห็ดแล้วก็
อยากเล่น
มาเลาะ อู้งามงามคัก น้ำงามคักพี่น้อง
เห็นเฮ็ดเลย แรงที่เฮ็ดเรือเฮ็ดเรือ
ป๊าด
เปรี้ยวล้างน้ำก็หอด
ฝุ่นมันไหลมาแต่ฝุ่นเป้ เป้
ใช่แล้ว
มันไหลมาแต่ทางเทิงนู่นนั่นนี่
อุ้ยมีปลาด้วย สีดำหนามเลยเด้อ
นี่ครับพี่น้อง น้ำมันไหลมาแต่เทิงสิ
เดี๋ยวเบิ้งข้างในเบิ้ง
ฝุ่น ปาด
ข้างใน
เออ ล้างหน้าก็ได้นะครับ นี่พี่น้องน้ำมันไหลมาแต่เทิง บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ ปาด นี่แหละครับสวรรค์สร้าง สวรรค์สร้างครับ นี่เห็ดอะไรนี่ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับ โอ้พี่น้องนี่ ดอกหนึ่งดอกน้อยๆมาเอาแล้วเป้เป้ นู่นอีกดอกหนึ่งเห็นไหมดอกหนึ่งอันนี้ดอกหนึ่ง
อุ้ยละงู
เห็นแล้วงูเร็ว
ละงู
เอา กำลังแซ่บนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง
ไหน
อีกดอกหนึ่ง
นี่
นี่ ดอกหนึ่งเห็นไหม
เห็นเก็บไปได้คือกัน
โอ้สิ ไหน
เห็ดดังงัว
เออ
เฮ้ยเห็ดเฮีย
ใส่
ดอกนี้
<laughs> อ้าวมันจะเหี่ยหมดได้นั่น
เห็ดนี้เฮียตรงนี้
อืม ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆอืม
นี่เราเก็บไม่ไม่โดนก้นมัน นู่น
เดี๋ยวคลิปนี้จะถ่ายให้พี่น้องดูยาวๆไปเลย
ตายยังหยาไปแต่ไม่จบเลย
เออไม่จบไม่ต้องจบจนกว่าเราจะหาเห็ดแล้ว
ใช่แล้วก็เออเบิ่งเห็ดลงเขาเออ
ใช่โอ้แต่เสียดายเนาะ
อืม ก็สิได้เมื่อกี้เห็นแม่ออมอยู่เลย
โอ้
เห็นไอ้นี่
ใส่
ว่าแม่ไม่ใหม่
ใส่ โอ้ย เห็นใบใหม่ก็ว่าเห็ดห้าแดกดาก
คือว่าเห็นอะไรอยู่ เออมันก็เป็นแบบนี้
เอาไปเรื่อยๆครับบ่ได้ดอกพี่น้องเฮ็ดมิแต่เล่นน้ำ ห้าแดกดาก
เอามันทวนเนาะเฮ้ยที่ดินเขายางตาม
เขาคือค่ะ
ปาดหน้าหน้าไม่ใช่เปรี้ยวแหมร่องพื้นออกหมดแล้ว <laughs> โอ้
ก็ค่อยล้างหน้าเนาะ ล้างหน้า เฮ้ยเห็นยังอ่ะเห็ดเบื่อเห็ดกินแล้วตาย
เฮ็ดเบื่อ
ใช่กินแล้วตายเล่นน้ำกันเด้อ
โอ้
หยอดป่า
ปาดเป็นไง
หยอดป่าอยากเล่นน้ำเฮ้ยไปทางใดก็เห็นแต่น้ำ
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังหัน
ใส่ใส่
ใช่
มันตะมันมันตกลงมาหัน
ใส่
ใจ
บ่แม่นเห็ดดิ
ปาดบรรยากาศครับ
เห็ดเบื่อ
อยากเล่นน้ำ
มีแต่น้ำเฮ้ย
ฟังหน่อยเป็นตามีเฮ็ดบ่
ใส่เสื้อสอน
ไม่ได้มองเลิกตัวนี้
ก็อยากไปเล่นที่
ฟังหน่อยเป็นตามีเฮ็ดบ่
อ้าว
เหมือนจะบ่มีนะอุ้ยมองลึกก็มีอี
โอ้บรรยากาศดีครับ
นี่เด้
แม่ดาแม่ดาเฮาแน่นอนเดี๋ยวเฮาเล่นน้ำ
เห็น
อืม
เชื่อที่บ่บอก
น้ำใสขนาดเลยมีปลาน้ำ
โอ้ใสมากมากเลยอ่ะ
เอ้นี่คันหอดบองเลิกเขาสิลงให้มัน
เออ
เออ
ถ่วมเหือนโลด
อืมบ่ให้ขี่น้ำเด้อไปฮะไปเรื่อยๆ โอ้ มีบ่โอ้
นี่ค่ะ
ปาด
อย่าเพชรดังงัวเลยสิ
อ่ะจะเอา จิ้มเอา
จะต้องแล้วจะต้องแล้ว
อืม
โอเค
เก่ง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 
คือกันหั่นแหละ
เกือบขาด
วาย
เอามา
แย่อยู่เกือบขาด อันนี้เฮ็ดหยังเปรี้ยว เฮ็ดนะ
มันเห็ดกิน ไม่ใช่เห็ดกิน หรือเปล่า
โอ้มันนอนอีนี่เลย เฮ็ดหยัง
คือค่ะ
ไป บ่คือ
ค่ะ
เข้าคือตั้งแต่กันพี่นี่
อันมาทางผีก็ได้
เที่ยว ตามเข้าไป
โอ้ลม ลมเย็นลมเย็น อ่ะเด็กๆโอ้เกิดบ่มีไปเปรี้ยวไปเป๊ะ
แม่เห็ดยังหาทางล่างเห็ดดินเห็ดดินเห็ด
โอ้ โอ้
สองดอก
มามา
มันดอกหน่อยโพดไป
เผาแล้วเผา เผา ใครเห็ดหนึ่ง
เจออีกแล้วนี่ เฮ็ดนี่ก็เท่านะอยู่ เฮ็ดละโงว่ะ
เห็ดไข่เห็ด
เออไข่มันไข่มัน อู้ได้สองไข่พี่น้องเอ๋ย นะได้สองไข่
เย้
ไปไปไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พ่อได้แกงหรอพ่อได้แกงหรอ เกือบขาดแล้วครับผู้หนึ่ง ยายเปเกือบขาด ย่างดีๆได้ปะ โอ้สองดอกครับพี่น้องเอาเก็บเอา
แต่ว่าดอกนี้มัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อย่าเพิ่ง เพิ่งแน่
ขนาดว่าเลาะเลยได้อยู่นี่โอ้ยบักงามหนึง
อ่ะ โอเคได้แล้ว
เปียได้เฮ็ดดินดอกหนึ่ง
ขนาดว่าแม่เลาะเลยอยู่นี่
อืม
นี่เปียได้เฮ็ดดินดอกหนึ่ง
ไป ไปเรื่อยๆ
อะไร
แต่อู้งาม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  ครับพี่น้องครับขอบคุณอ้าว พ่ออีกแล้ว กำลังมาสิปิดคลิปใสใสใส อืมดอกใหญ่แท้
ง่ายเลย คุณ
กำลังมาสิปิดคลิป
ใจมันนะ
เอาโอเค
เออจับนับกันให้แหละเรื่องคืน
ดึงเอา ดึงเอาเร็ว
อย่าดึง
เอาให้น้องซะสาว
เอาเอาหยาดกันดึงแล้วพี่น้อง ห้าแดกดากอุ้ยพุ่น
อู้งามเลย ไปไปถือกันมาพอนาที ว่าหวานเถอะนี่นะโอ้มีแต่ดอก
เออหมานหมานหมาน ไป พุ่นอู้ได้ดอกบางใหญ่
ให้ให้กินน้ำเด้อเด้อมาน้ำกันเด้อ
เอาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ คลิปแรกมื้อนี้ปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปใหม่มาอีกพี่น้อง เดี๋ยวคลิปตามใหม่มาอีก อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับพี่น้อง bye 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 ทุกคน bye bye
บ๊ายบาย
ปูเป้ปูเปียว bye bye พอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ